สวัสดีครับ ผมวิลลี่ครับ วันนี้เราอยู่ในรถ New Toyota Alphard ปี สองพันยี่สิบ ครับ กับชุดบัลลังก์ทองครับ เซตนี้เลยครับ สุดยอดลำโพงเสียงใสของ Mercury ในรุ่น Kristal Series ครับ เค หกสอง ครับ จัดเต็มถึง สอง ชุดครับ มาพร้อมกับ Power Amp Genesis ครับ ในรุ่น จี โฟร์ ครับ และ Power Amp ขับ sub ครับ Genesis ในรุ่น จี ทู ครับ มาพร้อมกับ sub สิบ นิ้วของ Groundzero ครับ ในรุ่น สิบ SQX ครับ sub ที่พลังเบสนุ่มลึกสุดใจครับ และไฮไลท์ของเราครับ processor ของ Groundzero ครับ ในรุ่น สี่ แปด เอ็กซ์ ครับ ตัวปรับแต่งเสียงครับ มาพร้อมกับทีวีดิจิตอลของ Asuka ครับ เจ้าแห่งลมกดครับ และหน้าจอ สิบจุดสอง นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ครับ พลาดไม่ได้ครับกับกล้องรอบคัน สามร้อยสิบองศา Super HD ครับ ชัดทุกมุมมองครับ จะเจ๋งขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับ แล้ว Alphard คันนี้ก็ได้ทำการ damp ทั้งคันเลยครับ damp ของ เอส ที พี ครับ ช่วยในการเก็บเสียงในห้องโดยสารได้ดีเยี่ยมครับ damp คุณภาพจากรัสเซียครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ แล้วลำโพง Mercury Crystal เค หกสอง ของเราก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ พร้อมทำฐานเสริมอย่างดีเลยครับ มาพร้อมกับ damp ที่ประตูครับ damp เอส ที พี ครับ นี่ครับ แข็งแรงแน่นหนาครับ ในส่วนของลำโพงเก่าครับนี่ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ โครงสร้างเป็นพลาสติกธรรมดาครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับแล้วตู้ sub ของเราก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ sub สิบ นิ้วของ Groundzero ครับ มาพร้อมกับแวม Genesis ครับ ตีตู้ฝังพื้นข้างยางอะไหล่ครับ พร้อมแผงครอบแวมอย่างดีครับนี่ครับแต่ปิดกลับไปก็ในงานสภาพเดิมๆครับ ไม่เปลืองเนื้อที่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นแหล่งกล้องสามร้อยสิบองศาตรงรุ่น Toyota Alphard ครับ กล้องด้านหน้าครับ ติดตั้งซ่อนตรงกระจังหน้ารถครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งกล้องด้านข้างครับ กล้องตรงรุ่น Toyota Alphard ครับ มาพร้อมเคสกระจกสวยงามครับ งานเนียบนิ้งเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกับชุดบัลลังก์ทองในรถ New Toyota Alphard สองพันยี่สิบ คันนี้ครับ เดี๋ยวมาทดสอบพลังเสียงกันเลยครับ YouTube ครับ โอ้โห ใสกังวานครับ
I know your eyes in the morning sun.
โอ้ โห
I feel you touch me in the pouring rain.
ชัดจริงๆ ครับ
And the moment that you wandered far from me, I wanna feel you in my arms again.
สุดยอดลำโพงเสียงใสของ Mercury ครับ ในรุ่น Kristal Series ครับ เค หกสอง
Then you come to me on a summer breeze, give me warm
ครับ ติดตั้งหลอดที่เสา A ครับ พร้อมไฟ แ อล อีดี สวย หรูเลยครับ
in your love, then you softly leave, and it's me you need to show.
มิติเสียงสุดยอดครับ
How deep is your love? Is your love? How deep is your love? I really need to learn. 'Cause we're living in a world of fools, breaking us down
โอ้
when they all should let us be.
เมมฟอนสเตทครับ เห็นภาพนักร้องมายืนตรงหน้าเลยครับ
We belong to you and me.
อ้าว
I believe in you. You know the door to my very soul.
สุดๆไปเลยครับ
You're the light in my deepest, darkest hour. You're my savior when I fall. And you may not think I care for you when you know down inside that I really do. And it's me you need to show. How deep is your love?
โอเคครับ
Is your love?
เดี๋ยวไปชมแนวอื่นครับสักครู่เดียว
How deep is your love? I really need. Ain't no sunshine when she's
ครับมาฟังกันสักเพลงครับ ฟังระบบเสียงแบบ Hi-Res Audio บ้างครับ
It's not warm when she's away.
โอ้โห ใสกังวาน ครับ
Ain't no sunshine when she's gone. She's always gone too long. Anytime she goes away.
พลัง เสียงสุดยอดครับคันนี้ครับ
Wonder this time when she's gone.
Mercury Kristal Series ครับ
Wonder if she's gone to stay.
ชัดจริงๆครับ
Ain't no sunshine when she's gone.
โอ้ โห
This house just ain't no home.
สุดๆไปเลยครับ
Anytime she goes away. I know, I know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 .
ครบทุกรายละเอียดครับ
I know, I know. I know, I know. I can't stand, I can't stand the rain
โอเค ครับ
against my window,
เดี๋ยวไปชมฟังก์ชันอื่นครับ สักครู่เดียว
bringing back.
ครับมาชมกันใช้งานจอหน้ากันบ้างครับ คันนี้ก็ได้ติดตั้งเป็นหน้าจอ สิบจุดสอง นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ครับ ลื่นเร็วแรงติดปลายสัมผัสครับ Octa-core แรม สี่ ครับ สามารถใช้งานอย่าง YouTube ได้เลยครับ YouTube ครับ ภาพคมชัดสีสดใสครับ หน้าจอใหญ่เต็มตาครับ นั่งเมาจากพวงมาลัยได้เลยครับ โอ้โห ก็คือเหมือนอยู่โรงหนังครับ YouTube ครับ และนอกจากนี้นะครับ ยังสามารถฟังเพลงแบบออนไลน์ได้ครับ เราไปยังจุกมิวสิกครับ เป็นการฟังเพลงแบบออนไลน์ครับ จุกมิวสิกครับ ฟังเนื้อเพลงไทยเพลงสากลครับ เสี่ยมคันฟังฟรีครับ ระหว่างที่ท่านฟังเพลงออนไลน์ครับ ยังสามารถไปใช้งานอย่าง Google Map ได้เลยครับ แผนที่นำทางครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับ สะดวกครับ แล้วคันนี้นะครับ ยังมีไฮไลท์อีกตัวครับ กับกล้อง สามร้อยหกสิบองศา Super เอช ดี ครับ เป็นกล้องตรงรุ่น Toyota Alphard ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ นี่ครับ ติ๊กซ้ายครับ ติ๊กขวาครับ กล้องตรงรุ่น Alphard ครับ ชัดทุกมุมมองครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังครับ ภาพมันกลับไปด้านหลังแบบนี้ครับ ยังไม่พอครับ ภาพยังเลี้ยวตามวงเลี้ยวของพวงมาลัยได้ด้วยครับ นี่ครับ หมุนตามวงเลี้ยวได้เลยครับ พอขึ้นเกียร์ก็กลับมาด้านหน้าครับ นี่ครับ ด้านหน้าก็หมุนตามวงเลี้ยวได้เช่นเดียวกันครับ โอ้โห สุดล้ำเลยครับ โอเคครับ ท่านนี้สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ